Σίγμα Σίγμα ซอโซ่สอเสือนะคะ ตัวนี้ออกเสียงซอเสียงสอนะคะ อันนี้มีเสียงไม่ซับซ้อน แต่ว่ามันจะมีอยู่ 3 ตัวนะคะ ก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้าที่เป็นตัวซิกมาหรือเครื่องหมาย summary ตัวใหญ่นั้นนะคะ ก็คือเอาไว้เขียนสำหรับคำขึ้นต้นประโยค หรือคำที่เป็นคำเฉพาะนะคะ ที่ต้องใช้เป็นตัวใหญ่ เป็นชื่อคนอะไร หรือเป็นชื่อเฉพาะนะคะ อย่างเช่นคำว่า Σοφία Σουηδία นะคะ ส่วนตัวที่ 2 นะคะ อันนี้ก็ใช้เขียนที่กลางคำนะคะ ตัวนี้จะอยู่กลางเท่านั้นนะคะ อยู่หน้าได้แต่ว่าอยู่ในกลางประโยคนะคะ ไม่ใช่นำหน้าประโยคนะคะ อย่างเช่น θάλασσα นะคะ ก็จะอยู่ที่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ σήμερα σήμερα อันนี้ก็คืออยู่หน้าได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่หน้าประโยคนะ แต่ว่าอยู่ข้างในประโยคนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายตัวหลังนะคะ ก็คือเอาไว้ปิดคำนะคะ อย่างเช่นคำว่า γιατρός τοίχος นะคะ ก็คือจำไว้ จำง่ายๆ แค่ว่าอยู่หน้าก็ใช้หน้า อยู่กลางก็ใช้กลาง อยู่หลังก็ใช้หลังเท่านั้นเองนะคะ